สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ช่องคนเกษตรจชตนะครับพาท่านผู้ชมทุกท่าน มายังสวนของคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ครับ มาดูเรื่องราวของการได้มาซึ่ง ต้น พันธุ์ทุเรียนนะครับ และก็เรื่องราวของการ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ถ้ามาดูทุเรียนต้นเล็กอย่างนี้นะครับ บางท่านตัด แต่งกิ่งทิ้งนะครับเสียดาย นะครับโดยเฉพาะทุเรียนที่มี ราคาต้นแพงๆนะครับ หรือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ เราไม่ต้องตัดแต่งกิ่งทิ้งนะครับ เพราะว่า เราสามารถนำกิ่งที่เราจะตัดทิ้งนะครับมา ทำเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับเราได้ กับทางสวนได้นะครับนั่นก็คือการได้มาซึ่ง ต้นกล้าทุเรียนนะครับไม่ว่าท่านจะ ได้มาแล้วเอาไปจำหน่ายขายต่อ หรือว่าจะขยาย นำไปปลูกในแปลงของท่านนะครับเป็นการขยายพันธุ์เพิ่มโดย ประหยัดต้นทุนไม่ต้องซื้อหานะครับ ให้ท่านผู้ชมมาดูใกล้ๆนะครับ สำหรับทุเรียนต้นนี้นะครับเป็นทุเรียนมูสังคิงนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวให้ท่านดูนะครับข้างล่างนี้นะครับ ข้างล่างนี้ท่านจะเห็นว่ามี กิ่งเยอะแยะเลยนะครับ กิ่งเขาเยอะแยะปกติกิ่งล่างนี้นะครับกิ่งล่างๆในระดับอ่า เดี๋ยวให้ท่านดูนะครับนี่นี่ท่านดูโคนต้นก่อนนี่นะครับ นี่โคนต้น นี่โคนต้นนะครับ โคนต้น ก็ประมาณยี่สิบเซนได้นะครับจากนี้ถึงนี้นะครับจากจากจากพื้น จนถึงกิ่งแรกนะครับประมาณยี่สิบเซนได้ ซึ่งตามหลักทฤษฎีแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะ ไว้กิ่งพวกนี้ได้นะครับ พวกนี้เราเราไม่สามารถที่จะไว้ได้ เพราะว่าในอนาคตพอกิ่งเขา เจริญออกมานะครับพอกิ่งเขาเจริญออกมาเนี่ยนะครับ เเราไม่สามารถที่จะ ไว้ผลได้นะครับเนื่องจากว่ามันต่ำนะครับ มันต่ำเกินลูกก็จะตกถึงพื้นนะครับ เราก็เลย มาใช้ประโยชน์นะครับท่านผู้ชมครับ ที่ท่านเห็นนี่เป็นทุเรียนพันธุ์มูสังคิงนะครับที่สวนคนเกษตรจชตนะครับ ระดับแรกครับให้ท่านผู้ชมได้ดูใบกันก่อนนะครับ นี่คือความสวยงามของใบนะครับ ความสมบูรณ์ของใบเขียวเข้มนะครับ แล้วก็นี่เป็นใบ เพสลาดนะครับ นี่ก็ออกชุดใหม่มาแล้วนะครับกำลัง อยู่ในระยะ หางปลานะครับ แทงขึ้นมาแล้วนะครับ นี่เยอะแยะเลยครับ นี่นะครับดูยอดครับเยอะแยะเลย นะครับให้ท่านผู้ชมเห็นว่า เยอะแยะเลยนะครับ นี่ สำหรับเทคนิคการที่เรา ให้เขา ได้ออกยอดอยู่เป็นประจำนะครับ อยู่บ่อยๆนะครับ เราก็ มี เทคนิคไม่ยากนั่นก็คือให้ ปุ๋ยเขารอไว้เลยนะครับ ให้ปุ๋ยเขารอไว้ได้เลย นี่ท่านดูนี่ครับ ยอดเยอะแยะเลยนะครับ เพราะนั้นเรื่องราวของการให้ปุ๋ย ท่านผู้ชมก็ได้ชมทางคลิปไปหลายคลิปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ ปุ๋ย สั่งตัดนะครับที่ สั่งยอดนะครับ สั่งยอดอย่างนี้ให้มาได้นะครับ เพราะว่าบางแปลงนะครับท่านผู้ชมครับบางแปลงนี้ ยอดออก ลำต้นนี้ใบ เขียวเข้มพร้อมแล้วนะครับ แต่ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมเดินยอดต่อนะครับ ไม่ยอมเดินยอดต่อนี่ครับถ้าท่านเห็นเนี่ย มันจะเดินยอดทุกยอดอ่ะใช่ไหมครับ มันจะเดินยอดทุกยอด แต่บางแปลงนี้ไม่ยอมเดินยอดต่อ อันนี้ก็เพราะว่าสภาพของ ต้นนะครับ สภาพของต้น คือเขา เขามีความพร้อมเรื่องอาหารไม่พอ นะครับ เขาพร้อมที่จะปรุงอาหารใบนี้เขียวเข้ม แต่ไม่พร้อมที่จะออกยอดให้เรานะครับ ไม่พร้อมที่จะเดินยอด เจริญเติบโต สูงขึ้นนะครับ เนื่องกว่าเนื่องจากว่าเราให้อาหารไม่ถูกวิธีนะครับ ท่านสามารถที่จะสอบถามพูดคุยกับผมได้นะครับ ทุเรียนต้นนี้ เป็นกิ่งข้างนะครับ เป็นพันธุ์มูซังคิง ซึ่งผมก็เพิ่งได้นำมาปลูกนะครับ ก็อยู่ในตระกูลทุเรียนพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของทางใต้เรานะครับ เอาละครับมาดูทีนี้นะครับมาดู ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะครับ ไหนๆแล้วนะครับ กิ่งนี้นะครับ ถ้าถึงเวลาตัดแต่ง ตัดทิ้งแน่นอน ถูกต้องไหมครับนี่นี่ทั้งกิ่งเลย ท่านดูนี่นะครับ ตัดทิ้งหมดเลยอ่าอันนี้ก็เหมือนกัน กิ่งนี้นะครับมานี้ตัดทิ้งหมดเลยนะครับ กิ่งต่ำนี้เราสามารถที่จะ เลี้ยง นะครับอ่า อย่างเช่นนี้นี่ที่ท่านเห็นนะครับนี่นี่ผมเอาไปแล้วนะครับ ยอดหนึ่งแล้วนะครับนี่ พอเราเอ่อเสริมเอ่อ ไม่ใช่เสริมนะครับก็เรียกว่าทาบนะครับ ของผมใช้ เทคนิคแบบทาบแบบเสียบริมนะครับนี่ผมทาบไปแล้วพอทาบทาบไปแล้วเขา ตัดไปแล้วนะครับเขาก็ได้ยอดใหม่มาหนึ่งสองสามยอดเลยนะครับ ต่อยอดใหม่สี่ยอดเลยครับนี่นี่นี่ ท่านดูครับหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่กิ่งนี้กิ่งเดียวนะครับ ถ้าเราตัดทิ้ง ไม่ได้สักบาท ถ้าเราขายผล ก็ต้องใช้กิ่งข้างบนนี้นะครับ ใช้กิ่งบนนี้เพื่อที่จะ ให้ ได้รับผลผลิตในวันข้างหน้าแต่ก็ใช้เวลาอีก สามสี่ ปีนะครับ แต่ถ้าท่านทำแบบนี้ท่านเห็นตรงนี้เห็นยังครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า นะครับ ทุเรียนปลูกไม่ถึงปีเลย เราสามารถทำเงินได้นะครับ อย่างน้อย หนึ่งพัน บาทแน่นอนนะครับ มูซังคิง พอเรา ทาบมาเสร็จนะครับต้นละสองร้อยนี่ได้แน่นอนนะครับ นี่ท่านดูไม่ยากเลยครับท่านเพียงแต่ นี่เอาเอาต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับที่เรา เพาะชำเลี้ยงไว้นะครับ แล้วก็มาทาบแบบเสียบลิ่มนะครับทาบแบบเสียบลิ่ม ซึ่งผมก็เคยทำคลิปให้ท่านผู้ชมชมแล้วนะครับ อ่านี่ได้ หนึ่งกิ่ง แล้วก็ไปดูนี้ ข้างใต้นี้อีกหนึ่งกิ่งเห็นยังครับ นี่นี่ นะครับนี่ ตรงนี้นี่หนึ่งกิ่งนี่นี่ที่มือผม เอาเป็นว่าที่ลูกศรชี้ก็ได้นะที่นี้ผมชี้ด้วยลูกศรชี้ด้วยนะครับนี่ แล้วก็นู่นอีกหนึ่งนู่นนะครับหรือนู่นนู่นอีกหนึ่งกิ่ง นะครับก็คือทำแบบง่ายๆนะครับ เป็นการได้สายพันธุ์ทุเรียนตามที่เราต้องการ แล้วก็ได้พันธุ์แท้แน่นอน นะครับได้พันธุ์แท้แน่นอนท่านดูครับ ยอดก็สวยสวยงามมากถ้าเราตัดทิ้งนี่เสียดายนะครับเพราะว่าเป็นพันธุ์ที่กำลังมาแรงนะครับปีนี้ ที่อำเภอเบตงนะครับเขาจำหน่ายออนไลน์ วันเดียวเกลี้ยงเลยครับ กิโลละห้าร้อยห้าสิบนะครับ กิโลละห้าร้อยห้าสิบหมูซังคิง อ่าแล้วมาดูดูนี่ที่ผมอ่า ทาบแบบเสียบริมนี่นะครับเห็นยังนี่ นะครับ ทาบแบบเสียบริม ง่ายๆนะครับซึ่งผมก็เคยทำคลิป จากต้นวันนั้น หมอนทองนะครับ เดี๋ยวท่านดูไกลๆนี่นี่ถ้าเราได้มานี่ยังครับ มันจะตรงเลยนะครับนี่มันจะตรงอย่างนี้เดี๋ยวได้นี่บังอยู่ พอ เดี๋ยวอึชอ่านี่ นี่ นี่นะครับยัง ต้นจะตรงเลยนะครับนี่ นี่ พอเรา ติดปั๊บเราตัดตรงนี้นะครับตัดที่ผมแม่โป้งผมเนี่ยครับตัดชึก นะครับ เราก็จะได้ต้นมูซังคิงหนึ่งต้น สวยๆเลยนี่นะครับ นี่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 เออนี่นี่ประมาณนี้นี่นะครับเห็นยัง ปื๊ด สวยๆเลยนะครับ สองร้อยบาทไม่ขายแน่นอน <laughs> นะครับ ก็นำมาฝาก เอฟ ซี นะครับท่านที่มีทุเรียนพันธุ์ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรแล้วแต่อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีมูลค่ามีราคาอยู่ กิ่งล่างนะครับ เราสามารถเพิ่มมูลค่าได้นะครับ กิ่งล่างคลิปนี้ก็มาเน้นเรื่องราวของ กิ่งล่างนะครับ ถ้าเราเป็นทุเรียนพันธุ์ดีนะครับ เสริมรากเอ้ย ทาบ เพื่อให้ได้ต้นพันธุ์ใหม่ สามารถ เอาไปจำหน่ายได้หรือว่า เอาไปปลูกขยายในแปลงเราได้นะครับ แล้วก็การันตีได้เลยนะครับว่าเป็นพันธุ์แท้แน่นอน และก็เม็ดทุเรียนที่เป็นนำมาเป็นต้นตอนี่นะครับ เป็นเมล็ดทุเรียนที่เราเพาะเอง แล้วก็เป็นเม็ดทุเรียน พันธุ์พื้นเมืองแน่นอน อันนี้นะครับ เพราะปัจจุบันนี้นะครับ ทุเรียนพื้นเมืองหายากครับท่านผู้ชมครับ หายากนะครับ เพราะนั้นท่านที่เอาไปปลูกแล้วบางครั้งซื้อต้นไปตอนแรกก็สวยนะครับ เพราะว่าอยู่ใน แปลงที่เขาจำหน่ายนะครับ เขาก็มีอาวุธเท่าไหร่เขาก็ใส่ไปหมดนะครับ ต้นก็เลยสวย <laughs> นะครับ วิชาเขาเยอะนะครับ ในแปลงเพาะชำที่จำหน่ายขายต้นพันธุ์ พอลงในแปลงจริงของเรานะครับ มันก็ไปไม่ไหว อาจจะ ข้อนี้เป็น หนึ่งส่วนนะครับไม่ใช่ว่า แปลงเขาจะทำอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ แปลงที่ดีๆก็เยอะนะครับ เพราะนั้นเอามาฝากท่านผู้ชมว่าท่านสามารถที่จะ ได้สายพันธุ์ดีๆได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ดีกว่าที่เราจะทิ้ง นะครับ ดีกว่าที่เราจะตัดกิ่งข้างล่างนี้ทิ้งนะครับ ผมปลูกไว้ริมนะครับ เป็นเป็น เป็นริมริมรั้วนะครับ เห็นท่านเห็นมันทึบๆนะครับ เพราะว่า ทุเรียนมูซังคิงเป็นทุเรียนพื้นเมืองนะครับเขาจะมีความสามารถในการที่จะ เติบโตได้นะครับ ในในริมรั้วนะครับ แต่ถ้าเป็นหมอนทองนะครับ เขาจะไม่แตกแน่นอนนะครับ กิ่งพวกนี้นะครับ เพราะว่าเขา เขาไม่ใช่ตระกูล พื้นเมืองนะครับ แต่มูซังคิงเป็นตระกูลพื้นเมือง แล้วก็จากข้อซักถามนะครับ แล้วก็ หลายคนถามว่าแล้ว ต้นเราทาบแล้วเราได้ต้น เล็กๆได้จาก ต้นแม่ที่เล็กแบบนี้ แล้วมันจะได้พันธุ์ดี ได้อย่างไรนะครับ แล้วจะให้ผลเร็วได้อย่างไร ใช่ไหมครับ เพราะว่าได้จากต้นเล็ก หลายคนก็ไปเชื่อ คำวิพากษ์วิจารณ์จาก หลายๆที่มานะครับ บอกว่าการที่เราได้ ต้นทุเรียนจากต้นทุเรียนเล็กๆแบบนี้นะใช้วิธีการทาบแบบผมนี่นะครับ จะทำให้ได้ลูกทุเรียนช้า ได้ผลตอบแทนช้านะครับ อาจจะ หกเจ็ด ปีนะครับ แต่ถ้าหากว่าได้จากต้นที่กำลังให้ผลอยู่แล้ว เอามาก็ สามสี่ปีก็เริ่มให้ผลนะครับ อันนี้ผม ผมบอกได้เลยนะครับ ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมครับ เอาอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับต้นนี้อายุ เจ็ดแปด เดือนหมายถึงผมปลูกไป เจ็ดแปด เดือนนะครับ แล้วก็เขาอยู่ในถุงมาก็อย่างน้อย ห้าหก เดือนนะครับก็ก็รวมปีหน่อยๆนึงนะครับก็ถือว่า อายุนะครับก็ถือว่าอายุยังน้อยนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับหลาย หลายท่านนะครับบอกว่าคอมเมนต์มาบอกว่า มันจะให้ผลช้าอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ไม่จริงนะครับท่านผู้ชมครับ กิ่งทุเรียนต้นนี้ที่เป็นพันธุ์ดีนะครับ เอามาจากไหนครับเอามาจาก ต้นแม่ที่ให้ผลผลิตแล้วถูกต้องไหมครับ อ่าถูกต้องไหมครับ แล้วทีนี้ ไอ้ต้นที่เราเอามาทาบใหม่นี้ ต้นต้นต้นพื้นเมืองที่เรามาทาบ มาทาบจาก ต้นนี้ซึ่ง กิ่งก็ได้มาจากต้นแม่ที่ให้ผลผลิตแล้วเพราะนั้น มันก็เป็นเรื่อง เอ่อเรื่องราวของพันธุ์แท้มันก็เป็นพันธุ์แท้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เรื่องการให้ผลผลิตนะครับ มันก็ให้เร็วนะครับเพราะว่ามันได้มาจาก กิ่งต้นแม่ที่ให้ ผลผลิตแล้วถึงแม้ว่าต้นนี้อายุยังปีหน่อยๆนะครับปีนิดเดียว แต่กิ่งของเขาลำต้นของเขามาจากต้นที่ ให้ผลผลิตแล้วแล้วก็ เขา เป็นต้นทุเรียนพันธุ์ดีจริงๆ นะครับที่เราซื้อมา เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องกังวลนะครับท่านผู้ชมครับท่านที่ ขยายพันธุ์แบบทาบ ตามที่ผมเคยแนะนำไปแล้วนะครับ ท่านเอาไปดูแลเลี้ยงดู ใส่ปุ๋ยให้ถูกวิธีนะครับ ให้เขาเจริญเติบโตให้ได้รับธาตุอาหารตามระยะ นะครับตามระยะของเขา การันตีได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ผลผลิตก็ได้ตามที่ ท่านหวังแน่นอนนะครับท่านอย่าไป กังวลเลยครับอย่าไปกังวลเลยแล้วก็อย่าไป เอ่ออย่างโน้นอย่างนี้นะครับ เพราะว่า เอ่อมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่ เอ่อมันจะกลายพันธุ์นะครับเพราะนี่แม่ของเขานะครับ ไอ้นี่ลูก คือเอามาจากกิ่งนี้เลยนะครับเพราะนั้นการกลายพันธุ์นี้เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ก็เอามาฝาก เอฟ ซี นะครับบางท่านนี่ไม่ไม่ทำ กลัวเอาไปปลูกแล้วจะมีปัญหานะครับไม่ใช่นะครับอยู่ที่การดูแลครับท่านผู้ชมครับอยู่ที่การดูแล แล้วก็ ความแท้ก็ตามที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับว่าท่านได้ต้นพันธุ์แท้แน่นอน นะครับเพราะนั้นคลิปนี้หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับผมไม่อยากให้ท่านได้เสียโอกาส โดยการตัดทิ้งนะครับ กิ่งทุเรียนพันธุ์ดีไปนะครับดูครับ น่าเสียดายนะครับนี่พอเขาได้ปุ๋ย ตามระยะนะครับ ตามที่ผมให้ไปดูยอดครับโผล่มาเต็มเลยนะครับ ถ้าเราตัดทิ้งน่าเสียดายนะครับ ก็อีกหนึ่งคลิปครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ท่านที่สนอกสนใจ เรื่องราวของปุ๋ยสั่งตัดนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ ทักทายมาที่ผมได้นะครับ คลิปนี้ว่าหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ กับเกษตรกรที่ต้องการประหยัดต้นทุน แล้วก็กังวลอยู่ว่า ไม่รู้ว่าทุเรียนที่เรา ทำวิธีนี้นะครับ จะเป็น พันธุ์แท้ จะมีปัญหาปลูกแล้วไม่โตปลูกแล้วให้ลูกช้านะครับ ไม่จริงครับท่านผู้ชมครับ ท่านสามารถที่จะ ทดลองดูทำดูได้เลยนะครับ มันอยู่ที่การดูแลเป็นสำคัญ การให้ปุ๋ยการให้น้ำนะครับ การตัดแต่งกิ่ง การดูแลรักษาป้องกันโรคต่างๆนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญ ส่วนการเจริญเติบโตนะครับ แน่นอนครับ โตแน่นอน เอาไปใช้เถอะครับ วิธีนี้นะครับ ท่านจะไม่ผิดหวังนะครับ ท่านอย่าไปเชื่อนะครับ จนกว่าท่านจะได้ทำเองลงมือทำเองครับ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในเรื่องราวของการ ปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุน ตามหลายๆคลิปตามที่ผมเคยแนะนำนะครับ ถ้าท่าน มีข้อสงสัยนะครับ ท่านทักมาทางไลน์นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้ามาทางกล่องข้อความส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ค่อยตอบนะครับ อ่า ให้ท่านตอบมา ถามมาทางไลน์ได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ อยากจะได้ปุ๋ย สั่งตัดปุ๋ยที่สั่งให้ยอดเดินได้นะครับ สั่งให้ยอดมาแน่นอนก็ตามที่ท่านได้เห็นนะครับนี่ นะครับ สั่งมาได้ตาม ไอ ดี ไลน์ สอบถามมาได้นะครับ อีกหนึ่งคลิปครับ เรื่องราวของ ทุเรียนพันธุ์ดี ได้มาง่ายๆ อย่างนี้ต้องรีบทำแล้วใช่ไหมครับ ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ่านี่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็อีกต้นนะครับท่านผู้ชมครับที่ผมปลูกไว้ริมรั้วนะครับ ท่านดูนะครับเยอะแยะเลยนะครับสำหรับ วิธีการที่ผม จะได้มาซึ่งต้นกล้าทุเรียนพันธุ์ดีนะครับ เป็นมูซังกิ่งครับ กิ่งข้างล่างนี้นะครับ ท่านอย่าตัดทิ้งนะครับ อย่าตัดทิ้งครับท่านผู้ชมครับ อย่าตัดทิ้งทำเป็นเงินเป็นทองได้เลย นะครับ ก่อนที่เราจะรอผลผลิตรอลูกมันนะครับ เราจำหน่ายต้นก่อนนะครับจำหน่ายต้นก่อน นำมาทาบนะครับ นี่นะครับ ได้ ต้นกล้าพันธุ์ดีแบบง่ายๆนะครับ มาดูครับ นี่นะครับ มาทาบแบบเสียบริมนะครับ แล้วท่านก็จะได้ ทุเรียนพันธุ์ดี นะครับ ดูครับเยอะแยะเลยนะครับ นะครับ หลายคลิปแล้วผมก็แนะนำไปนะครับ แต่ไม่เคยมาให้ท่านได้ชมมูซังคิงนะครับ ก็ วันนี้ให้ท่านได้ชมว่ามูซังคิงนะครับ กิ่งเล็กๆนี้นะครับ ที่อยู่ข้างล่างนี้ อย่าตัดทิ้งครับ ให้แตกหน่อขึ้นมาแล้วก็ ใช้วิธีการทาบแบบนี้นะครับ นี่ครับยอดยอดครับนี่คือยอดที่ได้มาจากการใส่ปุ๋ย สั่งตัด ทุเรียนเล็กจากสวนคนเกษตรจชตนะครับ ดูครับยอดทุกยอดเลย นี่นะครับ ทุกยอดเลยเห็นยังครับ มียอดอ่อนเยอะแยะเลยนะครับ มูซังคิงเราจะ สวนผมนี่แปลงนี้ก็ไว้ริมรั้วหมดเลยนะครับ ไว้ริมรั้วหมดเลย นี่นะครับ อีกวิธีครับที่นำมาฝากท่านผู้ชม กับการได้ต้นทุเรียนมูซังคิงพันธุ์ดี โดยไม่ต้องตัด แต่งกิ่งข้างล่างนี้ทิ้งนะครับ